We have apprehended the dangerous experiment.
มันปล่อยตัวอย่าง Lilo and Stitch live action ออกมาแล้ว
หุยเท่ว่ะ
เนื้อเรื่องน่าจะยึดตามเดิมเป๊ะๆแหละ เนี่ยหลายๆซีนนี่คือ remind ได้ของเดิมหมดเลย แต่ก็มีเพิ่มเติมเพิ่มเติมเยอะเหมือนกัน
อ่าฮะ
แต่ไฮไลท์คือเด็กคนนี้แหละ ถ้าแค่เด็กไม่ดีนี่จบเลยนะ
อืม
What the hell?
ถ้าจะตัวอย่างนี้จะเลี้ยงไหมเนี่ย แต่ก็น่ารักดีนะ น่าเลี้ยงนะ
เออ
<laughs>
You sure that's a dog?
Mm. Yeah.
Rough.
<laughs>
ตามสูตรหนังดีสนีย์มันต้องขายความอบอุ่น
เออ
Stitch bad.
Sometimes family isn't perfect. That doesn't mean they aren't good.
<laughs>
<laughs>
เด็กอะผ่านเลย
อ่า
ก่อนหน้านี้มันยังไม่ปล่อยภาพเด็กมาเลยไง มันปล่อยแต่
ใช่
Stitch มาอย่างเดียวอะไรเงี้ย
เออ
เหมือนเก็บไม้เด็ดได้เหมือนกันนะ แล้วก็มาเห็นเต็มๆไอ้น้องลีโลในหลังนี้ก็ถือว่ามาถูกตามแบบฉบับตามต้นฉบับได้ได้อารมณ์แบบนั้นละกัน
อืม อืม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 
ไม่น่าเชื่อนะเนี่ย ยี่สิบสาม ปีแล้วนะ <laughs> คือถ้าใครดูหนังเรื่องนี้ตอนเด็กตอนเป็นแอนิเมชันนะ
เออ
ตอนนี้คือโตมีครอบครัวกันแล้วอ่ะ <laughs>
เออมันไม่ใช่ว่ายี่สิบสามปีอายุยี่สิบสามปีนะน่าจะเกือบเกือบสามสิบแล้วตอนเนี้ยถ้าดูอ่ะ
ใช่ก็คือถ้าจะดูการ์ตูนได้สนุกรู้เรื่องก็น่าจะอายุประมาณสักสิบ
อ่าห้าขวบสิบขวบอะไรเงี้ย
เออ ใช่ ห้าถึงสิบ แล้วกัน อารมณ์นั้นน่ะ
อืม
ปัจจุบันนี้ก็อย่างต่ำคือสามสิบเออ
เออ
ตอนแรกแล้วที่เราคุยกันว่า เออ สำหรับเรื่องนี้ไม่แปลกใจที่ดีสนีย์จะดึงมาทำ live action นะ เพราะว่ามันก็ถือว่ามีแฟนประจำเยอะเหมือนกันนะ มีทั้งตัวที่เป็นหนังเป็น The Movie ภาคหนึ่งใช่ไหม แล้วก็มีซีรีส์เยอะเลย ที่เป็นขยายโลกของ
อืม
Lilo and Stitch ไปเยอะมาก เรื่องราวที่ดาวบ้านเกิด เรื่องราวที่โลกมนุษย์ สัตว์ทดลองตัวนี้ ตัวอื่นๆ เพียบเลย หลายสีมาก คือตัวนี้เป็นตัวสีฟ้าใช่ไหม มีตัวสีเหลือง ตัวสีแดง ตัวสีส้ม <laughs> ซึ่งก็ถือว่ามีแฟนประจำเยอะแล้วกัน
เออ
แต่ว่าสำหรับเราแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบตั้งแต่ตอนเป็นแอนิเมชันต้นฉบับนะ รู้สึกว่าคือหนังมันก็เป็นหนังน่ารักน่ารักนั่นแหละ แต่ว่าธีมความเป็นครอบครัวความอบอุ่นเนี่ยมันเอาอยู่นะ แล้วมันก็สามารถที่จะมีลูกเล่นที่สนุกสนาน มีความบ้าพลังนิดๆอยู่ในตัวมันเอง มีความเวียด มีความแปลกประหลาดของมนุษย์ต่างดาวสัตว์ประหลาดอะไรเงี้ย มันก็ผสมผสานหลายๆอย่างอยู่ในหนังเรื่องนี้แล้วกัน
อืม อืมเนื้อเรื่องย่อของ Stitch นิดนึงก็คือว่า Stitch จริงๆแล้วมันถูกสร้างโดยนักวิทยาศาสตร์ที่ไม่ใช่ชาวโลกด้วยนะมันดันหนีและหลุดออกมาพูดง่ายๆมันเหมือนสัตว์อะถูกสร้างมาเป็นสัตว์ที่มีอานุภาพในการทำลายล้างสูงแล้วกันแต่ว่ามันก็กลายเป็นหลุดออกมาแล้วก็พวกแก๊งนักวิทยาศาสตร์ก็ต้องมาตามอะไรอย่างเงี้ย
เป็นสิ่งประดิษฐ์เป็นสัตว์ทดลองแล้วกันนะหนีมาอยู่ที่โลกแต่ว่ามาโดนตามล่าอะไรต้องแฝงตัวแปลงร่างให้คล้ายหมาแล้วกันนะ
อืม เออเออ
เออ แล้วก็สุดท้ายน้องคนเนี้ยลิโลเนี่ยก็ไปเจอในศูนย์รับเลี้ยงสัตว์อะ แล้วแบบตกหลุมรักสัตว์ตัวนี้มากเลยก็เลยรับเลี้ยง แล้วก็ ผนวกเข้ามาเป็นหนึ่งในครอบครัวแล้วกัน ซึ่งครอบครัวของ Lilo ก็ไม่ได้สมบูรณ์นะ ก็มีแค่พี่พ่อแม่ก็ไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็มีพี่เลี้ยงดูน้องมาโดยความยากลำบากแล้วกัน และดันมาเจอสัตว์ตัวป่วนตัวนี้อีกที่ทำให้ชีวิตที่วุ่นวายอยู่แล้ว ต้องป่วนหนักเข้าไปอีกอะไรเงี้ย และขณะเดียวกันเนี่ยไอ้นักวิทยาศาสตร์ที่เป็นคนประดิษฐ์สติทเนี่ยก็ตามล่ามาที่โลกนี่แหละ กะจะแบบทำลายสติททิ้งด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ย ก่อนที่จะมาเรียนรู้ว่าความเป็นโลกมนุษย์ความเป็นครอบครัวมันก็สำคัญกับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดในจักรวาลอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะ นั่นก็คือเรื่องคร่าวๆ
อืม
ซึ่งที่เห็นเนี่ยเรารู้สึกว่าพล็อตต่างๆเนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะ
อ่า
ซีนหลายๆซีนก็เหมือนเดิม แต่ก็มีการอัปเดตอะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะ บางอย่างไม่ได้ copy ซีนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ยังมีการเพิ่มเติมมุกอะไรเข้าไปอีก
อืม
เท่าที่เห็นนะ ก็ ก็มองว่าน่าจะสนุกได้ง่ายๆสำหรับหนังเรื่องนี้นะ
อืมในสมัยยุคพี่มีบ้างไหมสไตล์นี้แบบความเข้าใจรับผู้มาใหม่แต่อยู่กันเหมือนกลายเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยแม้จะต่างสปีชีส์มันมีนะหนังพวกเนี้ยหนังที่อุ้มชูใจในวัยเด็กอย่างของผมเนี่ยสจวตลิตเติ้ลมั้งเนี่ยมันจะมีหนังสไตล์อย่างเงี้ยดูแล้วเราประทับใจอย่างเงี้ยมันจะมีอยู่
คือหนังพวกนี้เรียกว่าหนังในความทรงจำอ่ะมันจะมีทุกคนแหละแต่ว่าแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน
เออเออ
แต่ว่าคือเรื่องนี้เราสังเกตอย่างนึงนะว่าตอนที่เราดูตอนนั้นน่ะไอ้เรื่องประเด็นทางสังคมเราไม่ได้ตกตะกอนไม่ได้รับรู้เรื่องราวพวกนั้นเลยนะ
อืม
ความสนุกมันคือความสนุกแล้วกัน แต่ว่าเนี่ยพอเราโตขึ้นมาเนี่ยดูอีกรอบนึงในวัยที่ห่างกันมา ยี่สิบสาม ปีเนี่ยกลายเป็นว่าเราไปเห็นดีเทลที่มันสามารถตีความไปทางสังคมได้ ซึ่งหนังดิสนีย์อาจจะมีเสน่ห์แบบนี้อยู่แล้วก็ได้นะ แต่ว่าต้องย้อนกลับไปดูหนังเก่าๆแล้วกันที่แฝงไว้อะไอ้เรื่องราวทางสังคม
อืม
ซึ่งไม่สังเกตก็ไม่เป็นไร มันก็เป็นหนังสนุกเป็นหนังคู่หูผจญภัยของเด็กกับเพื่อนใหม่ตัวหนึ่งไม่ต่างจาก อี ที ไม่ต่างจากอะไรเงี้ยแต่ว่านั่นแหละเรื่องราวความประทับใจมันก็ยังคงอยู่โดยที่มีเมสเสจแฝงๆอยู่นะ
อืม
ซึ่งพอยุคนี้ที่อเมริกามันเปลี่ยนไปแล้ว มันอาจจะเน้นย้ำให้เห็นชัดเจนขึ้นก็ได้นะ
อืมรอดูมันน่าจะประมาณไหนนะ
พฤษภา
พฤษภาพฤษภา
อืม โหนี่เขากะว่าน่าจะเป็นหนึ่งในหนังที่ทำเงินติดท็อปไฟว์ของปีนี้ได้เลยนะ เรื่องเนี้ย
อ๋อเหรอ ตอนนี้บ้านเราก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ยังเงียบๆกันอยู่ อย่าประมาทมันอาจจะเหมือนเหมือนตอนที่มาริโอไหมออกมาปุ๊บตอนแรกทุกคนไม่คิดว่าอะไรอะสักพักหนึ่งก็โกยตังค์เรียบร้อย
อืม แต่เราว่าบ้านเราไม่น่าจะทำเงินเยอะมากนะ เพราะถ้าเราจำไม่ผิดตอนที่แอนิเมชันต้นฉบับเข้าฉายเนี่ย มันก็ไม่ได้ดังมาก ทั้งในเมืองนอกทั้งในเมืองไทยนะ
อืมอืม ถ้าเทียบกับการ์ตูนในค่ายดีสนีย์ตัวอื่นเนี่ยอืมเรารู้สึกว่า
ก็ระดับกลางๆอ่ะ
เออ
คือตอนนั้นถือว่าระดับกลางค่อนต่ำด้วยซ้ำไปนะ ในฐานะความนิยมอ่ะนะ
อืม
ในฐานะหนังทำเงินนะ แต่ว่าตอนนั้นเราชอบสไตล์ของตัวแอนิเมชันมันมาก เพราะว่ามันยังเป็นงานวาดอยู่ งาน ทู ดี
อืม
แล้วก็ผสมผสานระหว่างเทคนิคแบบใหม่ กับงานดีไซน์ background ที่เป็นสีน้ำ ซึ่งยุคนั้นไม่ค่อยมีในการ์ตูนฮอลลีวูดแล้วกัน โดยเฉพาะดีสนีย์ไม่ค่อยมีแล้ว ที่ยังมีงานดีไซน์สีน้ำปะปนอยู่กับแอนิเมชันที่ขาย movement แบบทันสมัยนะ
อืม
แล้วก็เพลงเรื่องนี้เนี่ยมันมีเพลงของเอลวิสหลายเพลงอยู่ในหนัง ซึ่งตัวสติทอ่ะชอบ ทั้งลิโลทั้งสติทอ่ะชอบเอลวิสมาก
อืม
ซึ่งเขาเป็นไอคอนของฮาวายอยู่แล้วไง ซึ่ง <chuckles> เราว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำให้เพลงเอลวิสกลับมาดัง <chuckles> กับหนังเรื่องนี้แหละ <chuckles>
เออมันเชื่อม gen ด้วยนะเด็ก
อืม
ฟังเพลงเอลวิส
ใช่ใช่แล้วก็เนี่ยแหละเขาก็บอกว่าถ้าเด็กรุ่นนั้นโตมามีครอบครัวก็พาลูกพาหลานไปดูอีกรอบนึง <chuckles>
เออจริงจริง
ทั้งพ่อทั้งลูกไปดูด้วยกันได้อะไรเงี้ย
อืมอ่ะรอดู Lilo and Stitch พฤษภานี้
อยากดูมากเรื่องนี้เราอยากดูมาก <chuckles>
เออ รอดูแล้วกัน